สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปต้อนรับน้องใหม่นะคะ อะไรนะ Honda
CBR
CBR 650
650 650 R F
ไม่ใช่นี่ มันอันนั้นมัน CB ไม่ใช่เหรอ 650 น่ะ ใช่ปะ CBR มันแค่ 650 ไม่มี F ไม่ใช่เหรอ
มี F
ไม่มี F มั่ว ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวไปดู
เอาถ้าเป็นรหัส 650F นี่
อย่า
ซื้อ slip-on ให้อันหนึ่งนะ เอาป่ะ
อะไรคือ slip-on
เอาโซ่ไง
เดี๋ยวไปดูกัน
เอานะ
ว่า CBR 650 หรือ CBR 650F เดี๋ยวเราไปดูกัน ถ้ามี F ได้อะไรนะ slip-on
ขอ slip-on JP สัก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เขาไปนอนข้างในก็ได้ เราไปต้อนรับน้องใหม่ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ารถของเรามาถึงแล้วหรือยังนะคะ
ของเราที่ไหนล่ะ ของเขา
เฮ้ยมันอยู่บ้านเรา มันเป็นของเราทั้งนั้นแหละ จะของใครก็ช่าง
อยู่บ้านเราได้
มาแล้ว ท่านเธอไปเอาบันไดมาจากไหน ทำไมบันไดอยู่ในรถ สวยอ่ะ โอ๊ตมันสวยกว่าวันที่เราไปดูอีกนะเนี่ย อะไรวะ อะไรคือโครงถลอก มันไม่มีแบต <laughs> เพิ่งแต่มันมีแบตอันอื่นอยู่ เดี๋ยว หนูยังไม่รู้เลยว่ามันใช้ยังไงโกโปรไม่ใช่อะไรนะ มันหนูซื้อมือสองมา หนูไม่ได้ซื้อมือหนึ่ง ซื้อมือสองมา แพงเยอะ ถูกด้วย พี่หมีสวัสดีค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายคลิปก่อนนะ <laughs> ใครจะกล้าวะ แต่คันนั้นมันใหญ่กว่าดิ พี่เบียร์พี่กายเรียกพี่เบียร์ดิ ไหวเหรอ3 คน 4 คน ไม่พี่เบียร์ ไม่ติดหรอกหนูไม่ได้ไปลงอะไรขนาดนั้น ตัดออก วันนี้พี่เบียร์ใส่เสื้อเลยวันนั้นพี่เบียร์ถอดเสื้อ คืออะไรอ่ะ นี่คันที่2แล้วยังไม่ชินอีกเหรอในการยกลงเนี่ย สวยสวยจริง โคตรสวยอ่ะ มันโนอยู่ใช่ไหม ยิบก็ลองคล่อมดูดิคันเนี้ยถึง เบาเบา ไหน 650F ตรงไหน F อยู่ตรงไหน ทำไมมันแล้วหนูไม่เห็นตัว F วะ ใช่ไหม
ใช่
มันก็ไม่อ้วนอยู่ดี